กราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่กับร้านซีเรนสโตร์นะครับน้องๆซึ่งวันนี้นะทุกคนพี่ก็มีโค้ดมาแจกน้องๆกันอีกแล้วนะทุกคนใครที่อยากได้โค้ดนะครับผมก็เดี๋ยวเรานะผมเข้ามาดูกันดีกว่านะทุกคนก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้พี่ด้วยแล้วกันนะทุกคน โอเคครับผมก็สำหรับโค้ดวันนี้นะทุกคนก็มีโค้ดตรงนี้หนึ่งโค้ดนะครับแล้วก็จะมีโค้ดตรงนี้อีกหนึ่งโค้ดนะทุกคนใครที่มองไม่เห็นโค้ดนะครับเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ที่หน้าจอให้นะครับทุกคนตามนั้นเลยนะครับมาดูกันว่ามันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะทุกคน นี่ครับทุกคนโอเคครับผมมันยังใช้ได้อยู่นะครับทุกคน ก็นี่ครับทุกคนเฮ้ย ทุกคนพี่ก็ได้เท่านี้เลยนะครับน้องๆน้องๆได้เท่าไหร่กันบ้างช่วยกันคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะทุกคน โอเคครับผมมาทุกคน ก็นะครับผมจะมีอะไรบ้างนะผมก็ จะมีอันนี้ให้เราเล่นนะครับทุกคนก็ดีเป็นวงล้อนะครับวงล้อหมัดตึงนะครับทุกคนก็ดีเป็นหมัด หมัดไฟนะครับหมัดงูนะครับผมหมัดอัพเวลนะ หมัดมังกรแล้วก็นี่หมัดซาสึเกะนะครับทุกคน แล้วก็จะมีอีกหนึ่งหมัดจะมีหนึ่งอย่างก็จะเป็นปักธงสุดตึง แล้วก็จะมีนี่ครับทุกคนตามนั้นเลยนะทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้นะทุกคนพี่จะจัดเป็นอะไรเดียวทุกคน แล้วก็จะมีเป็นร้านค้าของแรด้วยนะครับทุกคนก็จะมีหัวค้างคาวเนาะมีหมวก F นะครับมีกางเกงนอนมีปักธงใหม่ มีเซตนารูโตะนะครับผมแล้วก็มีปักธงสุดตึงด้วยนะครับผมปักธงเก่าเนาะเออธงโจรสลัดนะครับทุกคนแล้วก็จะมี อ่าเสื้อบอลไฟนะครับไอเซตจราชน สายนักแข่งของวาวันนะครับผมมีงบนักเรียนด้วยนะครับผมน้องๆชอบแบบไหนน้องก็จัดได้เลยนะครับทุกคน แต่วันนี้นะทุกคนพี่อยากเป็นจัดเป็นอันนี้ดีกว่าครับทุกคนหัวค้างคาวทุกคน รู้สึกว่าหัวค้างคาวมัน ยังไม่กลับมานะผมเป็นของแรนะ อุ้ยทุกคนสำเร็จนะทุกคน เฮ้ยทุกคนเรียบร้อยนะทุกคนก็นี่ครับทุกคนตามนี้เลยทุกคนก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูรีวิวกันดีกว่าครับทุกคนว่ามันจะเป็นสักแค่ไหนนะทุกคนตามไปดูพร้อมกันเลย โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่ในไอดีเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนก็จะเป็นนี่ครับทุกคนหัวค้างคาวนะครับทุกคนแล้วก็มีเสื้อนะครับผมเป็นเสื้อของ อาร์ ยู โอ เค นะครับทุกคนที่ อาร์ ยู โอ เค เก๊กับ ทาง Free Fire นะครับทุกคนแล้วก็มีกางเกงปีกนกสีฟ้านะครับทุกคนแล้วก็มีถือเป็น อ่าเขาเรียกว่าไออันนี้อะไรวะ โทก้อนนะโทก้อนเกาะสวรรค์นะครับทุกคนดู อ่าโทก้อนโรงงานนะทุกคนเกาะสวรรค์นะครับผมตามนั้นเลยนะทุกคน มีปืนอัพเลเวลเจ็ดสองกระบอกนะครับผมเป็นฟาร์มาร์ อัพเลเวลเจ็ดนะครับทุกคนหนึ่งกระบอกนะครับทุกคนแล้วจะมีอีกหนึ่งกระบอกนะครับผมจะเป็น ยู เอ็ม พี นะครับอัพเลเวลเจ็ดครับผมอีกหนึ่งกระบอกครับผมโคตรเท่โคตร god นะครับน้องๆนี่ฮะประมาณนี้เลยนะครับทุกคน ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์ไว้ที่ด้วยแล้วกันนะทุกคนสำหรับพิกัดนะครับผมอยู่ใต้คอมเมนต์นะทุกคนใครที่มองไม่เห็นคอมเมนต์ให้กดคำว่าล่าสุดนะครับก็จะเห็นคอมเมนต์นะครับทุกคนก็ มีท่าเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคน นี่ ท่านารูโตะอย่างมีอ่ะทุกคนง่ายๆนะครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมพี่ไปก่อนครับบ๊ายบาย